ท่านต่อไปนะครับ ท่านต่อไปนะครับท่านอดุลเป็นเครือข่ายสุชัยราชนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปักนะครับ ท่านต่อไปนะครับ มีกุลพานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเว้านะครับ ผู้แต่เครือข่ายครับ ท่านต่อไปนะครับท่านอดุลเป็นเครือข่ายสุชัยราชนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปักนะครับร่วมลงนามครับท่านต่อไปนะครับ ท่าน สุพรรณีกุลพานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเว้านะครับ ส่วนตำบลปากชมนะครับร่วมลงนามครับ นายกสูงระดับไหนนะครับท่านนายกท่านต่อไปนะครับท่านผอ.ประยงวงดี นายกสูงระดับไหนนะครับท่านนายก นายกสูงระดับไหนนะครับท่านนายก
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น